ค่ายพุทธบูชานะครับเจอค่ายเมืองกาญนะครับ แรกข้ามหัวแปรนะครับ ระหว่างเจ้า ก๊อฟ กับเจ้าโดนะครับ ฝั่งนี้เป็นก๊อฟกับออฟนะครับ ฝั่งโน้นเป็นโดกับแป๊กนะครับ
เอาละครับสวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะครับถือว่าเป็นคลิปที่4แล้วนะครับที่เราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official นะเพิ่งตั้งก็คนเข้ามาแบบนี้เนี่ย แฟนเพจถือว่าผมชอบมากเลยนะครับเป็นกำลังใจในการไลฟ์สด มากๆขอบคุณครับนะที่ติดตามผมนะฮะอาจจะเป็นเพจเล็กๆนะฮะก็เต็มที่นะฮะเต็มที่ นะครับกับการบรรยายเกมข้างสนามในทุกๆ ครั้งครับ นะครับไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official สนับสนุนหลักโดยทางด้านของ ร้านแม่อินขนมครกชาววังนะครับเปิดสอนทำสูตรขนมครกลงทุนน้อย ขายง่ายกำไรดีสาขา1ตลาดสำโรงสาขา2ตลาดแบริ่งสนใจติดต่อครับ 0992895120 ครับ เกมอยู่หน้าเฟรมตอนนี้ครับเริ่มประมาณน่าจะ2 นาทีได้นะฮะพุทธบูชาครับ ขวาสุดคือเจ้าโด้ควงคู่กับ ทางด้านของแป๊กพุทธบูชาครับเดินสาย
ศูนย์ครับโดเสิร์ฟได้นะ
เจอกันกับทีเด็ดทางด้านของนครปฐม
ก็ไม่แน่นะครับตะกร้อนะครับ
กับกาญจนบุรีครับ ขวาสุดครับ เสื้อเหลือง มือเท้าเซลคือก๊อฟเมืองกาญควงคู่กับออฟนครปฐม เราไม่ได้พิมพ์เข้าไปนะครับเพราะว่ามันเร็วมาก
3-0แล้วนะครับ
แต้มอยู่ที่3-0ครับ นี่ฮะ ระวังให้ดีนะครับเพราะว่าเกมเสิร์ฟของเจ้าโด้เนี่ย กดดันได้ตลอดนะ หลังจากคู่นี้ฮะเราจะพักอุปกรณ์ไลฟ์สดสักครู่นะครับ 4-0 ครับ ข้ามหัวข้ามแปรนะดูลักษณะนี่ฮะ โอ้จังหวะนี้ครับเจ้าโด้ฮะ ทิศทางได้หรือเปล่าเอ่ย ก๊อฟครับ ผมต้องยอมรับว่าการข้ามหัวข้ามแปรเนี่ยทางด้านของเจ้าโด้เป็นรองนะแต่เรื่องเบสิกเกมรับเนี่ย น่าจะได้เปรียบนิดๆนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นตะกร้อเชิงเกมรับสำคัญสุดครับคนที่ยืนอยู่กับโด้เนี่ยโดยเฉพาะแป๊กพุทธบูชาเนี่ย ก็ต้องรายละเอียดก็ต้องใช้ได้ด้วยนะครับ สวัสดีคุณกระพงนุนีด้วยนะครับไม่เล็กครับคุณเฟอร์นิเจอร์ ขอบคุณครับ แต้มอยู่ที่4-0ครับ ข้ามหัวข้ามไปไม่ส่วนหัวลูกแรกนะ นี่ฮะแป๊กครับอ้าวมาได้ครับ เกมรับอาจจะ ได้เปรียบนิดๆนะฮะเจ้าโดสตึกเหมือนต่อ 2-1 เลยแหละครับ
เนี่ยคู่นี้เราสู้ไม่ได้ไง เตะแล้ว
แต้ม5-0ครับ สุราษฎร์ชัดเจนครับขอบคุณมาก นี่ฮะเจ้าโดครับมีซ้ายมีขวาด้วย มีซ้ายมีขวานะจังหวะทางด้านของเจ้าโดไม่ธรรมดา
ขาลงไปแล้วครับ
เคยเจอกันกับชิดบางพีมาแล้วนะครับสวัสดีคุณปีเตอร์เด็กปืนด้วย แต้ม 6-0 ครับ จังหวะนี้ต้องมีสมาธิและต้องกลับมาให้ได้ครับกับเกมแต้มนำห่างเยอะเลยครับ ทางด้านของพุทธบูชานำห่างที่6แต้ม
อันนี้6 ลัง6 ลัง
แต้มอยู่ที่0-6ครับ หนมขวาสวยครับแบ็ค นี่ฮะ เอาเลยครับไล่จังหวะคนเดียวก๊อฟเหมือนกัน เฉือนขวาครับโดตามทันนะ ก๊อฟครับเปิดด้วยซ้ายง่ายๆหรือเปล่า45องศากดเลยฮะ แป๊กครับ โอ้โห ถ้าพูดจริงๆในทางด้านของความคิดเนี่ยเอาแป๊กมาแค่ยืนหลอกจังหวะเฉยๆนะ ดูจากการสังเกตของแอดมินเนี่ย น่าจะให้ทางโดคนเดียวเลยครับ รับจังหวะ 6-0 ครับห่างเยอะเลย13แต้ม นี่ฮะ เกมเมื่อสักครู่ทางด้านของ CEO ครับนบหำแล้วก็ ทางด้าน ของพี่สุแว่นนะครับคว้าเงินรางวัลไปครองนะครับชนะเหนือทางฝากฝั่งของสาย3ด้วยสกอร์13-9ประมาณนี้นะครับ โดครับ สวัสดีทั้ง139ท่านด้วยนะครับ ผ่านเพจเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดในครั้งนี้ นะครับกดติดตามได้เลยนะครับ แต้ม6-0เสร็จโดสวัสดีคุณอ้วนโลโซด้วย นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ แต้มอยู่ที่ 7-0 ครับ
ฝั่งนี้ไม่มีเกมเกี่ยวในป่า
นี่ฮะเฉือนไปแล้วครับระวังให้ดีฮะ
นี่ก็เดี่ยวไปก็น่าจะแรง
<laughs> แต้มอยู่ที่0-7ครับ
ต่อ7ครับ
นี่ฮะโดขยับตัวรอครับ เอาละครับออฟนครปฐมต้องได้ฮะจังหวะนี้
ได้แต้มไหมครับ
ก๊อฟเมืองการกดแล้วครับ สวัสดีคุณเบียร์พิสดาด้วยสวัสดีคุณโกนาวด้วยนะครับเราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official นะครับนะก็ แอดมินทุกวันนี้เนี่ยตั้งแต่เปิดเพจก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอนแล้วครับนะฮะ <laughs> มันใจรักนะฮะก็ต้องขอขอบคุณที่สนับสนุนและก็ กดไลค์กดแชร์ให้โดยตลอดทั้ง FC ประจำและก็ FC หน้าใหม่นะครับเราไลฟ์สดผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official เป็นเพจของแอดมินเองนะฮะเป็นเพจแรกถือว่ามีคนติดตามในขณะนี้นี่หมื่นกว่าคนนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจ อาจจะ น้อยสำหรับเพจอื่นนะฮะแต่ก็ สำหรับผมแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆนะครับได้ขนาดนี้เนี่ยผมก็ถือว่ามีความภูมิใจนะครับแล้วก็มีคนคอย support คอยฟังเราเนี่ย ถือว่าเป็นยังไงเป็นกำลังใจสำหรับผมเลยล่ะนะฮะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับในการกดไลค์กดแชร์ในทุกๆ ครั้ง ผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official เกมอยู่หน้าเฟรมตอนนี้ฮะแต้มอยู่เยอะเลย เดี๋ยวนะครับเราจะขานสกอร์ให้ฟัง พุทธบูชาเจอกันกับนครปฐมครับ 7-2 ครับห่างเยอะเลยฮะ 7-5 แต้ม เราพูดถึงการข้ามหัวข้ามแปไม่ส่วนหัวลูกแรกนะฮะ เจ้าโด ขนาดในสนามที่เจ้าโดไม่เกิดความเคยชินยังขนาดนี้นะครับ ถ้าไปในสนามของพุทธบูชาเนี่ย ไม่ต้องสืบเลยนะครับว่าจะเป็นแบบไหน แต้มอยู่ที่8-2 ครับ จังหวะต้องได้ครับ นี่ฮะเจ้าโดครับ แปลขึ้นง่ายๆฮะ
9แล้วนะครับสกอร์ครับไปแล้วครับในเกมนะครับ
แต้มอยู่ที่9-2ครับ ห่างเยอะเลยฮะห่างกันที่7แต้ม นี่ครับ แผนนี้เป็นการจินตนาการเหลี่ยมทั้งคู่นะฮะทั้งสองฝั่งเลย แต้มอยู่ที่2-9เสิร์ฟแปรไม่สนหัวลูกแรกทุกจังหวะนะครับการข้ามหัวข้ามแปร เจ้าโด้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าในสายตาแอดมินนะ ถ้าพูดแบบยังไงล่ะเป็น นักกีฬาเซปัคตะกร้อที่แต่งตัวเรียบร้อยนะ เสื้อจะเข้า ทับในกางเกงตลอดนะฮะเจ้าโด้นะ นานๆครั้งนะที่ไม่ค่อยได้เห็นเสื้อออกนอกกางเกงนะเจ้าโด้แต่งตัวเรียบร้อยตลอด นะหรือใครเห็นแบบแตกต่างจากผมไหม นะฮะผมต้องยอมรับจริงๆว่า เจ้าโด้เนี่ยแต่งตัวแบบยังไงล่ะคือดูเรียบร้อยนะดูเป็นมาตรฐานนะครับ ไม่ค่อยเห็นเจ้าโด้ถอดเสื้อนะผมไม่เห็นเลย นะครับแต่งตัวเรียบร้อยมาก เป็นคนชาวอำเภอสตึกครับ2-10ครับ เจ้าตัวก็ถือว่ามาบ่อยครั้งเลยครับที่สนามเพชรเกษม68 FC เมียนมาขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะฮะ ขอบคุณพี่น้องชาวเมียนมาด้วย
คู่นี้มันจะมาเตะกันบ่เนี่ย
พรุ่งนี้แอดมินไปไลฟ์สดสนามไหนยังไม่รู้นะครับยังไม่ได้มีสัญญาณเลย2-10ครับวันนี้มีข่าวว่ามีค่ายของ CEO มาทางแอดมินก็เตรียมตัวนะครับก็เข้ามาไลฟ์สด นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ แต้มอยู่ที่10-2ครับ นี่ฮะจังหวะนี้ สนับสนุนในการไลฟ์สดในครั้งนี้ครับโดยแม่อินขนมครกชาววังครับเปิดสอนทำสูตรขนมครก ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีสาขา1ตลาดสำโรงครับสาขา2ตลาดแบริ่ง สนใจติดต่อครับ 0992895120 นะครับ เป็นสปอนเซอร์หลักในการไลฟ์สดในทุกๆครั้งครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official สวัสดีคุณไพศาลวงสมบูรณ์ด้วยสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง เราอยู่กันที่สนามเพชรเกษม68ครับ เป็นคู่ของพุทธบูชาเจอกันกับ
ยานมันมาแล้วฝนตกบ่หยุดประมาณนี้
นครปฐม ที่เด็ดเรื่องหัวเรื่องแปรครับ
ผมคิดว่าฝนตกแห้งแบบนั้นถ้ามันหยุดคือหยุดเลยเด้
เอาแล้วครับนี่ฮะโน้มตัวเปิดง่ายๆครับโด โอ้แปรถอดสลักไปก่อนนะแป๊กครับ 1-2 มาอย่างนี้ นี่ฮะจังหวะไม่ลงครับโดครับ เอาละครับ ง่ายๆ45องศาต้องได้ครับจังหวะนี้ โอ้โห คือ ทิศทางมันไม่ได้นะครับชงไม่เข้า ชิงเท่าไหร่ครับแอดคุณนบ ชิงกันในราคาหน้าเริ่มต้นน่าจะมีฝั่งละ2นะฝั่งละ 2,000 บาทนะครับ สวัสดีคุณนบด้วยนะครับ เป็นการเจอกันเป็นครั้งแรกครับผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ฝั่งผู้บรรยายครับ ได้2แต้ม ทางด้านของ ออฟนครปฐมควงคู่กับ ก๊อฟเมืองการครับ เจอกันกับทีเด็ดของพุทธบูชาซอย39
ว่าในเกมมันสู้กันไม่ได้ มันเลยว่ะ โจไปลงสนามไม่มันเลยว่ะ
พรุ่งนี้ไปกินกาแฟที่ไหนครับ ไม่ไปแล้วครับไม่ไป <laughs> กาแฟไหนอีกล่ะ <laughs> แต่ก็ไม่สูสีครับใช่ครับคุณโกดาว แต้ม2-12ครับห่างกันเยอะห่างกันที่10แต้ม จบจากคู่นี้นะเราขอพักสักครู่นะครับ สวัสดีคุณชายหวันเจี๊ยบด้วยนะครับขอบคุณมากครับ FC Admin ขอบคุณครับ ถ้าเอาต้นราชบุรีเนี่ยค่อนข้างที่จะสูสีมากเลยนะเพราะว่าเกมรับเนี่ย ทางด้านของต้นราชบุรีมีนะครับ แต่ถ้าเอาต้นราชบุรีมาทางด้านของโดก็ไม่น่าจะสู้ได้หรอกครับเพราะว่ามันห่างชั้นกันเยอะ แต้มตอนนี้อยู่ที่12-2นะครับ ลูกนี้ครับ เจ้าโด้นี่อ่านทิศทางได้ตลอดครับเกมหรือไม่เกมเอ่ย เรียบร้อยไปแล้วแหละครับ โอเคเราพักเครื่องสักครู่ นะครับคู่ไหนที่น่าสนใจ เราก็จะไลฟ์สดให้ดูอีกสักครู่นะครับ ขอพักอุปกรณ์ไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วค่อยมาลุยกันต่อในภาค 2นะครับ จะได้พักไหมเอ่ยเพราะว่า CEO ลงแล้วนะครับ นะฮะเอ้าไม่พักครับไม่พักไม่พัก นะฮะไม่พักกันเลยนะครับวันนี้ CEO ลงอีกแล้วนะครับนะฮะขอบคุณในการไลฟ์สดในวันนี้ครับนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนในการไลฟ์สดโดยแม่อินขนมครกชาววังครับเปิดสอนสูตรทำขนมครกลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีสาขา1ครับตลาดสำโรงสาขา2ตลาดแบริ่ง สนใจติดต่อทำธุรกิจ 099 289 5120 ผ่านเพจบางกอกตะกร้อ Official ขอบคุณครับรอสัญญาณสักครู่หนึ่งนะฮะ CEO มาแล้วนะฮะกดติดตามไว้เลย เราไม่ต้องนอนครับนะฮะวันนี้สว่างนะครับ